แม่นั่งนี่แม่ ยิ้ม ผ้าถุงอ่ะ อ่ะยิ้มยิ้ม
อ๋อ
เอ๊ะ พี่โมกขยับมานี่นิด
มาแล้วหนูแล้ว
เออ แบตมันหมดแล้วนะ สวัสดีค่ะคุณขวัญฤทัย อ๋อไปวัดอรุณใช่ค่ะวัดอรุณอยู่ตรงไหน ท่านแปร อยู่ตรง เนี่ย อยู่ตรงท่าเตียนเลยค่ะ วัดโพใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้สาวลาวใต้ไปวัดโพมา ไปวัดโพแล้วก็จะไปต่อที่วัดอรุณ ใช่ค่ะ น้ำขึ้น แล้วไปนั่งถ่ายรูปตรงนั้นไหม ไม่ไปเหรอนี่ไงถ่ายตรงนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยับ
แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นนะคะใช่ค่ะ แม่น้ำ แต่มารอบนี้ผักตบไม่เยอะเท่าไหร่มารอบก่อนอู้เยอะมาก อยู่ดอนเมืองค่ะไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะยินดี พี่มกถ่ายรูปให้หน่อยสิ จะไปตรงนู้น มาค่อยถือกล้องอยู่อ่ะ มา เจ้าไปนั่งตรงนู้น เห็นข้างหลังป่ะ ฝั่งนี้ด้วย นี่ไงเจ้าก็มายืนตรงนี้ สวยปะเนี่ย ทรงผมเนี่ย แล้วอย่าง เอ้าเมื่อกี้แปลงผมอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวเรือไปก่อน อ่ะ ว้าวนะ มามาค่ะ เที่ยวด้วยกันนะคะ เรือข้ามฝั่งนะคะ ห้าบาทเองค่ะ